สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก ใน YouTube วันนี้ลุงเอกจะมาแนะนำ ต้นกระท่อมนะฮะเป็นกระท่อมก้านแดงแต่ปกติเราก็จะขายกันถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยก็จะ เป็น แบบรูปทรงธรรมดาแบบนี้เราก็ขายกันต้นละร้อยกว่าบาทแต่วันนี้ จะพาท่านมาแนะนำการ ดัดกิ่ง ดัดต้นให้เพื่อมันเป็นต้นไม้ดัดเพื่อเราไปเพิ่มมูลค่า ของต้นไม้กัน มาดูเลยครับนี่ครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมต้นไม้เตรียมต้นกล้าให้มัน ดูว่ามันแข็งแรงดีที่เราจะเอามาดัด หลังจากนั้นเราก็เตรียม นี่คือลวดดัด เป็นเบอร์3น่าจะเป็น3 มิลนะ แล้วเราก็จะการเสียบเข้าไปในนี้เพื่อเราดัดแต่งมันให้มันเป็นรูปทรงต้นไม้ที่ว่า รูปแปลกๆมากขึ้นดูนะครับ เหมือนมันถ้าไปแล้วก็ดัดได้เลย ดัดนะครับ ดัด พันเอาลวดพันเข้าไป แล้วแต่จะพันทีพันทีหน่อยก็จะดีเพราะว่าเราจะมันสามารถดัดได้มันรูปทรงได้มากขึ้น พยายามเราอย่าไปทับตามันนะครับมันเนี่ยจะมีตาเราเว้นตาไว้เพื่อว่าให้มันกิ่งมันจะได้ต้นใหม่มันจะได้ออกมาไม่ทับตา กิ่งใหม่มันจะได้ออกมาแล้วก็จะได้ แต่งได้ ดูนะครับเอายอดกับถึงยอดเลย มาไว้กับถึงยอดนี่เลย ได้นี่ เสร็จแล้วเนี่ยรูปทรงเราจะได้ประมาณนี้ต่อไปเราอยากได้ทรงมันแบบไหนเอาแบบ ก็ดัดให้มันไปเอ็นเอียงเอียงไปด้านไหนก็ได้ตามที่เราชอบ ให้มันโค้งโค้งมนมน ดัดลงไป ดัดลงไป โค้งมนแล้วก็หักเงาขึ้นเนี่ย เทป ใบถ้ามันนั่นมากเราก็ดึงเอาออก <coughs> เอาใบมันออกไว้ เสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็เอาไปเคี้ยว ใบมัน นี่นะ มันก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นี่อันนี้แต่หลังจากนี้สักประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะแตกกิ่งใหม่แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีกิ่งที่สองต่อไปเราก็ ดัดเสร็จแล้วเราก็เว้นให้มันมีกิ่งที่สามที่สี่แล้วก็แต่ง ตามรูปแบบของมัน อันเนี้ย เดี๋ยวต่อไปมันก็จะออกกิ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วก็ จัดกิ่งที่สองที่สามที่สี่ให้มัน ถูกใจตามที่เราชอบว่าเราจะเอาแบบไหนอ่ะ เอาละอันนี้แค่ให้ดูเป็น ตัวอย่างสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะดัดต้นกระท่อมอันนี้เป็นกระท่อมก้านแดงนะ เป็นกระท่อมก้านแดง ก้านแดง กินแล้วก็ ออกแสบๆคอนิดนึง เคี้ยวไป2 ใบแล้วตะกี้ แต่งให้มันโค้งๆเดี๋ยวมันจะออกกิ่งใหม่ก็แล้วแต่เราจะแต่งแบบไหนมันต้นหนึ่งมี4 กิ่ง5 กิ่งหรือ2 กิ่งแล้วก็ไปสร้างมูลค่าให้กับ ต้นไม้ของเรา ทีนี้ขายเราขายก็จะได้ราคาจากปกตินิดนึง โอเคแค่นี้ครับ